ใครที่กำลังตามหากระบะ 4 ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้หน้าหล่อโฉมหน้าร็อกโคจัดมาให้แล้วนะคะ กับ Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง 2.4E prerunner ได้ปี 2019 กับค่างวดเพียงหลักพันประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถกระบะ 4 ประตูยกสูงมาให้นะคะหรือเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะได้ตัวหน้าหล่อหน้าร็อกโคเกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จัดง่ายออกง่ายนะเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยนะคะ ใครสนใจคลิปนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาให้ เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นรถเข้าใหม่สำหรับใครๆที่กำลังตามหากระบะ 4 ประตูตัวยกสูงนะคะ เป็นรถกระบะบรรทุกหรือจะใช้ในรูปแบบครอบครัว ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง 2.4e Prerunner ปี 2019 นะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้ก็ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าหน้าหล่อนะคะ หน้าร็อกโคมาพร้อมกับโลโก้อยู่จุดกลางของตัวรถนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งครอบด้วยโครเมียมนะคะ หน้าหล่อหน้าใหญ่ของเรานั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สภาพกรอบไฟหน้าสวยงาม ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาให้ด้วย สภาพสวยเดิมมากๆ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะแล้วก็คาดด้วยโครเมียม ตัดด้วยสีดำนะคะ สวยๆ ให้ดูลงตัว ดูหน้าหล่อหน้าใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับโฉมหน้านี้เป็นโฉมหน้าที่ใครๆหลายๆคนนะชื่นชอบกันมากๆเลย เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านข้าง ตัวน้องเป็นสีเทานะคะ สภาพตัวรถด้านข้างไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันก่อนเลยสำหรับตัวล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ตัวล้อนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นล้อใหญ่นะคะ ขนาดขอบ 17 ตัวยาง 265/65 R17 นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ยางใหม่แล้วนะคะ ดอกยางหนาร่องลึก ได้ยางปี 2024 นะคะ สัปดาห์ที่ 39 ตัวล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น ในส่วนของสภาพด้านข้างสีสวยงามมากๆนะคะ เป็นสีเดิมๆ ตัวน้องก็จะมาพร้อมกับอักษรโครเมียมนะคะ Hilux ด้านข้างนะคะ มีมาให้ครบ ในส่วนของตัวกระจกบานหน้าจากศูนย์โตโยต้ามาให้เดิมๆเลยค่ะลูกค้า ในส่วนของตัวด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะกระจกด้านข้างก็จะครอบด้วยโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านล่าง มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ที่กระจกมองข้างสวยงาม ในส่วนของตัวยกสูงเราก็จะมีบันไดด้านข้างใส่มาให้นะเพื่อขึ้นลงได้สะดวกสบายทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดนะคะ ตัวเบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานประตูนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้อีกด้วย เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพาไปชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องนะ ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจหลายดอกมากๆลูกค้าจ๋าประมาณ 3 ดอกไปเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้ามาชมในส่วนของตัวด้านในของตัวรถนะคะปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว มาชมด้านในของตัวน้องนะคะ ตัวน้องจะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตรงแผงประตูกันก่อนเลย ตัวนี้ตัวน็อตสวยเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนหรือว่ารอย ขันน็อตมาแต่อย่างใดนะคะ สภาพสีเดิมๆเลย เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมรายละเอียดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆกันก่อนเลยค่ะลูกค้า เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ไม่มีร่องรอย การบิดเบี้ยว ให้ดูถึงความเดิมของตัวน้องนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวซอก ประตูเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะสวยเดิมหรือเปล่า นี่ ญาตินะคะ ให้ดูในส่วนของตัวซอกแผงประตู ตัวน็อตไม่มีรอยถอด รอยแกะ หรือว่ารอยเปลี่ยนบานประตูมานะคะ คุมโทนด้วยโทนสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ silver แบบสวยๆ เม็ดอาร์คเห็นได้ชัดนะคะ กลมสวย แผงประตูเดิมๆนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บให้ชมนะคะ ทุกซอกทุกมุมกันเลยลูกค้าจ๋า ด้านหลังก็เช่นเดียวกันกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อกเด็กมาให้นะคะ แผงประตูด้านในก็ยังคงสภาพสวยงาม เดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คด้านหลังกันบ้าง นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมๆค่ะลูกค้าให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอนเราคัดรถสวยมาให้คุณลูกค้ารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไมล์หรือว่าติดแก๊สมานะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังกระบะก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะคะ กระบะด้านหลังตัวนี้เป็นตัว prerunner ก็จะมีสติกเกอร์ prerunner มาให้นะคะตัวล้อดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยทั้ง 4 เส้น เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังของตัวน้องนะคะ คันนี้เป็นรุ่น E นะคะ ก็จะมีตัวรุ่นด้านหลังนะคะ มีมาให้เป็นโครเมียม ในส่วนของตัวอักษรโครเมียม Toyota Hilux Revo ก็มีมาให้ครบ ตัวเบ้ามือเปิดด้านหลังก็เป็นโครเมียมนะจ๊ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้พร้อม ตัวนี้ก็จะมีกันชนด้านหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆนะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะกรอบไฟสภาพสวยๆนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกฝั่งของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวรถสภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋าด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้พร้อมสีเดิม สีสวย ตัวรถไม่มีโดนมานะคะขอฟังเสียงได้เลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในนะคะของผู้โดยสารด้านหลังกันก่อนเลยลูกค้าจ๋า สภาพนะคะตัวบานประตูนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ มีปุ่มล็อกเด็กมาให้สภาพสวยๆด้านในก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำตัดตรงแถบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาและสีบรอนซ์ silver สวยๆกระจกปรับด้วยไฟฟ้า ตัวน็อตสวยเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีรอยขันรอยแกะรอยเปลี่ยนมาเดี๋ยวแป๊บขอให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต้องขออนุญาตแกะให้ชมนี่ เม็ดอาร์คต้องขอบอกเลยว่าเรียงตัวกันสวยมากๆนะคะ ให้เห็นถึงความเดิมตัวน็อตก็เช่นเดียวกันตรงแผงประตูด้านข้าง สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมาตรงบานประตูนะคะ ในส่วนของตัวด้านในตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว เบาะนะคะ หรือจะมีในส่วนของตัวพนักพิงวางแขนตรงวางแก้วตรงกลางมาให้นะคะ มีผู้โดยสารก็สามารถเก็บเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ได้เลย ตัวเบาะคุมโทนด้วยโทนสีดำติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่ง ด้านบนก็จะมีตะขอด้านหลังมาให้นะคะ มีตัวของตัวจับนะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ขึ้นลงมาให้ด้วยนะตรงนี้ ตัวยกสูงก็จะมีมาให้นะ พร้อมขึ้นลงได้สะดวกสบาย ด้านหลังก็จะมีตัว ตะขอนะคะรองรับน้ำหนักได้ 4 กิโลทั้งสองฝั่งนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังพื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะเป็นสีดำสวยๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัว ประตูกันก่อนเลยนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ เดี๋ยวพามาชมฝั่ง คนขับกันบ้าง นี่สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลย แผงประตูสวยเดิมกระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แผงประตูสวยๆเดิมๆ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยแกะมานะคะ มาดูตรงซอกประตูกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวน็อตเช่นเดียวกัน สวยเดิมอยู่ครบไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยถอดตัวน็อตมานะคะ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างลูกค้าจ๋าแข็งนิดนึง ขออนุญาตแกะนะคะ นี่ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมมาก การเรียงตัวสวยเดิมจากโรงงานตัวนี้พวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้าตรงเข่าพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้ ตัวนี้เครื่องเล่นต่างๆนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ CD ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ มีในส่วนของตัวช่องเสียบ AUX นะคะ ช่องเสียบหูฟังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะตัดด้วยสีดำนะคะ คาดด้วยสีบรอนซ์ silver สวยๆ ในส่วนของตัวแอร์นะก็ปรับแบบอนาล็อกนะคะ มีช่อง power outlet มาให้นะคะ นี่ทั้งสองฝั่ง มีช่องวางแก้วมาให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้ด้วย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเบรกมือใช้งานได้ปกติ มีเก๊ะนะคะ เล็กๆ ใส่เหรียญได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ เก๊ะด้านข้างระหว่างผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้าน ตัวไฟด้านบนสามารถใช้งานได้ปกติเลย นี่ สวยเดิม ช่องวางแว่นตามีมาให้ ในส่วนของตัวม่านมีมาให้นะคะ พร้อมสวยครบจบต้องคันนี้เลย กระบะยกสูง 4 ประตู prerunner รุ่น E 2.4 นะคะ สภาพตัวเบาะสวยๆ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยลูกค้า ฝั่งซ้ายของตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะ สวยเดิมๆมากๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า มาชมรายละเอียดห้องเครื่องของตัวน้องกันต่อเลยสำหรับคันนี้คานหน้าเดิมนะคะ ไล่มาที่ฝั่งซ้ายของตัวรถกันก่อนเลย ตัวแผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2019 รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV นะคะมอกตรวจเช็คได้ ตรงหัวน็อตต่างๆนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถน็อตด้านบนนะคะน็อตด้านล่าง สวยเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดรอยเปลี่ยน เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมอยู่ครบนะคะแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมๆเลยค่ะลูกค้ามาดูฝั่งขวากันบ้าง ตัวนี้ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันน็อตสวยเดิมด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ ตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่ต่างๆให้นะคะ ตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ออกรถที่เสรีไทยเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์มาให้ด้วยสูงสุด 2 ปีนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2004 นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคตัวรถและรายละเอียดโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab นะคะ เครื่อง 2.4 e p r e n e r คันนี้ไปพามาชมเป็นกระบะ 4 ประตูตัวยกสูง เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยๆ กับราคาค่าตัวน้องนะคะ คันนี้อยู่เพียงแค่ราคาแค่ 549,000 บาทนะ ปี 2019 ผ่อนค่างวดเพียง 9,000 บาทตลอดสัญญานะ ประวัติดีก็สามารถจัดฟรีได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จัดโปรโมชั่นเดือนนี้มาให้ใครสนใจรายละเอียด ก็สามารถสอบถามแป๊บมาได้เลยนะที่เบอร์ 0611786999 นะคะอยากได้รถกระบะ 4 ประตูตัวยกสูงไปครอบครองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากสนใจก็ติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆ คิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย